อุ้ยสั่งรุดสั่งรุด นะโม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 
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโอ้สบายดีบอโอ้ยพูดได้ด้วย
สบายดีบอ
พูด
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บมากๆแม่สวัสดี
เออแซ่บมากๆ
แม่กินได้บอ
กินได้ เด็กน้อยชอบแน่ <laughs> มีตั้งหมัดด้วย
นี่
<laughs> นี่มาจากญี่ปุ่นนะคะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะบอกคิดถึงน้องมากก็เลยแวะมาหา เอากล้วยเอาแตงโมมาฝากด้วย แน่ ล่วงแล้ว ฟินมากนะดูสายตาเวลากินแตงโมอ้าม <laughs> หนูปวดขาค่ะ หนูตั้งลำใหม่
อาจจะ อันนี้ให้แม่ อันนี้ให้แม่นะลูก
เออ
แม่ก็ดี
อันนี้ให้แม่ด้วย
แม่ก็หิวนะแม่ก็หิวนะอ้าวแม่ขอโทษ
<laughs>
สวัสดีครับแม่ของพ่อแม่ของแฟนค่ะ
อ๋อพ่อแม่ของแฟน
ปีใหม่น่ารัก
ใบข้าว อันนี้น้องใบข้าวส่วนนู่น ปีใหม่ พี่สาวเขาชื่อปีใหม่
อ๋อเหรอ
อันนี้แม่ต่าย
แม่ตาย
อันนี้น้องใบข้าว
อ๋อเหรอน้องใบข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จำชื่อผิด <laughs>
น้องใบข้าวแม่ตาย
พี่ไป
ปีใหม่
พี่ปีใหม่เน่
ปีใหม่แม่
อย่าทำพี่
ไม่เป็นไร เล่นเล่นเฉยๆอีกครั้ง
<laughs> เล่นเล่นเด็กเด็กเด็กเขาเล่นนะ
ชื่อว่า ปี
ปีใหม่น้องใบข้าว
น้องใบข้าว
ค่ะ
แล้วก็แม่ตางแม่ตาย
แม่ต่าย ต่ายลิบบิดต่าย
ไปเก้า
อ๋อโอ้ยกินแบบพิสดารนะ
เก้าสบายดี ก็สบายดีแม่ตายอยากกินกล้วย
<laughs> พูดไทยได้ชัดมาก
<laughs> อยู่นานแล้วเนาะ
อยู่นานแล้วแสดงว่าอยู่เมืองไทยเหรอคะ โอ้
เขา
งาน
13 ปี
โอ้อยู่เมืองไทยได้13 ปีโอ้
<laughs>
พูดได
ผม้
เก่งมาก
5 ปี
อ๋อแสดงว่า
แม่ ตะวันไหน
มาอยู่หลังแฟนแฟนมาอยู่ก่อน
ไปมาอยู่ก่อน
โอ้ พูดได้หลายภาษาเก่งมากเลย หิวหิวหิวดูสายตา
หิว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 
<laughs>
โอ้น้ำมันบักเต็มโม
เออ <laughs> แน่หนู
เนี่ย
<laughs> ได้กินแล้วจะหยอกอย่างเดียวเลย <laughs> สายตาดูสายตา <laughs> นานไปอ่อนพอแล้ว อ่อนพอแล้ว มามัมมัมดีกว่าเร็วเร็วเร็วมัมมัมดีกว่า เออมัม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  หนูโตแล้วหนูขี่หลังพ่อไม่ได้นะ
อันพ่อเหรอคะ
นี่ค่ะ อันนี้ควานพ่อควาน
อ่ะอ่ะพ่อ
พ่อควาน
อ่ะพ่อควาน
พ่อเขาจะอยู่ริมสระค่ะ
อ่ะอ่ะเหรอ
สีดอมมีโชคตัวนั้นคือพี่ปีใหม่
ตัวนั้นคือ พี่ปีใหม่
พี่สาวของน้องใบข้าว
อ่ะเหรอ
ค่ะ ตัวนั้นได้8 ปี
อ่ะพี่ปีใหม่พี่ปีใหม่กินได้ไหม
ค่ะ ได้
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้แม่เขา แม่ของพี่ปีแล้วก็แม่ของน้องใบข้าวค่ะ
อ๋อเข้าใจ
ค่ะ
อ่ะ ปีใหม่น้องปีใหม่ว่าทำเล่นเล่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนั้นตัวนั้น
เอา ออกไปผูกข้างนอกค่ะ
อ่าปลูกข้างนอกอ๋อเหรอ
ค่ะเปลี่ยนที่ผูกใหม่ เปลี่ยนหลักผูก
อ๋อ
ค่ะ จะได้ให้น้องเขาเดิน
อ๋อเหรอโอ
ค่ะ
เค
เอาแล้ว เอาแล้ว หาเพื่อนเล่น <laughs> อยากเล่นไง ให้พี่จับเน่พี่กินหอด <laughs> โยนเลยค่ะ โอเค ฝั่งนู้นจะเอาไปให้พี่ปีนะคะ เออพี่ปีจ่ายสวยเอ้ย บอกพี่ปีจ้าแต่แม่ตายเสียงจ้าเลย น่ารัก
อยู่ได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
อาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยว
เฮ้ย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 พี่กาแฟโอ้ยเจอพี่กาแฟแล้ว เอาแล้วเจอพี่กาแฟแล้วไปมัมมัมไปลูกไป
อันนี้คือสับปะรดเหรอคะ
ใช่ค่ะสับปะรดเพิ่งมาลง
สับปะรดด้วยเหรอคะ
เมื่อเช้าค่ะสั่งมาลงเมื่อเช้า
จะกินสับอาหารหญ้าด้วยสับปะรดด้วยครับ
อ๋อเหรอ
เอามัมมัมก่อนลูกมัมมัมก่อน
กิ่งไม้กิ่งอะไรด้วยต้องอาหารหลายๆอย่าง
เจอพี่กาแฟเฝ้าพี่กาแฟแล้ว
จะได้ไม่เบื่อ ขออย่างเดียวกาแฟเลย
เขาเป็นเพื่อนกันค่ะเขาเป็นเพื่อนกัน กาแฟกับใบข้าวเขาเป็นเพื่อนซีกัน
อืมกาแฟ
คอฟฟี่ <laughs>
จำได้ ครั้งที่แล้วก็ <laughs>
เจ้า
มือหนึงกินหลายกว่ามือหนึง
ขายอยู่ครับผม เดี๋ยวจะเอาย่นนะครับผม
อ๋อ
เอาย่นให้หลัง กินได้ทั้งวัน
แต่เพิ่นบ่ยิ้มเพิ่นสิเครียดบ่
ได้ครับ
แต่เพิ่นบ่ยิ้มเพิ่นสิเครียดบ่
กินแต่ว่าไก่กินเป็นช่วงนะครับผม เป็นช่วง
แม่อยากคุยกับพ่อ
แม่อยากคุยกับพ่อ
ตอนนั้นออกไปเดินเล่นเดินหยังอยู่ในนี้แต่ช่วงเย็นๆช่วงเช้าครับช่วงเช้าสายมา
อร่อยไหมคะ
ข้างนอก
แซ่บค่ะหวานค่ะ
ไปอาบอยู่แม่น้ำพุ่นติ
ได้ครับ
ไปอาบอยู่แม่น้ำพุ่นติ
บัวครับเพราะว่าน้ำแม่น้ำมันอยู่ไกล
อ๋อ
ยืนเฝ้าพี่แล้ว
แม่น้ำมูลน้ำอยู่ไกล2-3 โล
เอาละยืนเฝ้าพี่อีกแล้ว
เฮ้ยใช้ยางเนี่ยแต่ว่าถ้าทางตัวมันจะมีสายอยู่นั่นเราขี่ลงนอน
ได้ที่แล้วพี่กาแฟ
แต่ว่าส่วนมากต้น
ใจดีมาก ป้าป้า
<laughs> จะไปเล่นกับพ่อแล้ว
ไม่หยัง
<laughs>
เนี่ย
ไม่หยังนี่บ่มีแนวกินเลยนี่
อยากให้อุ้มเนาะ
ขี่บ่ได้ดอกเฒ่าแล้ว โตใหญ่แล้วนะ
<laughs>
หนักแล้วเหรอ
หนักแล้ว
เออหนักแล้วค่ะ
ขี่หลังตัว
น่ะมือกอดคอแล้วขาเตรียมยก
จะขี่หลังแต่คน
เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนัก
<laughs>
หลังก็โอ้ยบ่ไหว
โอ้ไม่ไหวพ่อไม่ไหว้
พ่อตัวเล็กแล วพ่อตัวเล็กแล้วหนูตัวโตแล้วหนูจะขี่หลังไม่ได้
ต้องให้พ่อขี่ตัว ต้องให้พ่อขี่
โอเคหมวกเขาแล้วนี่ <laughs> หนูจะใส่เองเฮ้ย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 
ต้องให้พ่อขี่แล้วพ่อโตโตโตแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องเริ่มขี่แล้ว
อืม
ขี่
เคยขี่แต่เล็กแล้วมันอยากขี่
ตั้งแต่ กี่ปีอายุเท่าไหร่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ขี่ได้
โอ
อ๋อก็นู่นล่ะค่ะ 3-4 ปี
้ สอง สาม
3-4 ปี
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วแต่เขาตัวโต
ถ้าเขาตัวโตมากเราก็ขี่
อ๋อ
ให้เด็กขี่ก่อนตัวน้ำหนักเบาๆ
ได้
อ่า
เราลองฝึกเขา
เด็กขี่ก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
ให้
เพราะว่าน้ำหนักต้องหาคนที่น้ำหนักเบาๆก่อนลองฝึกเขาแล้วก็ถ้า ตัวโตมาขึ้นก็คนโตก็ขี่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้
เบิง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 พูดอะพูดอะเอ้ยมือกอดขาขาสิขี่แล้ว
พ่อ
かわいいね。
หนูตัวโตแล้วพ่อเล็กกว่าหนูแล้วนะใบข้าว โอ้ย
เคยขี่แต่เล็ก
優しくしてるな。
คุ้มสิขี่
もうチョンバオバオラ。
ชนเบาๆค่ะถ้าเขาเล่นกับพ่อเขาจะเล่นเบา
คนเบาๆแต่ว่า
อันหนึ่งสองโอ้
เดี๋ยว
ๆเออ <laughs> action
<laughs> มาเกมแล้ว
ถ้าปล่อยตามทุ่งตามอะไรไม่ดื้อถ้ามันอยู่ในคอกมันจะดันออกมา เอา พาไปผูกที่สวนอยู่ในป่านั่นแหละแต่มันโล่งพี่ๆนักศึกษาก็ไปเล่นด้วยมันก็เฉยๆมันเล่นข้างนอกมันไม่ดื้อ <laughs> ข้างในมันจะเล่นแรง มันจะ
เล่นกับพ่อนี่นิ่มนวลมากนะ
ไปยก
ดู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 
ไปยก ไปยก ไปยก
<laughs>
ยกขา
ไอ้หนูจะขี่พ่อ
ขา
เออ นี่นี่
อันนี้คือสอนนิดนึงนิดนึงเหรอค่อยๆสอน
ค่อยๆสอน
จ้าค่อยๆสอนไป แต่สวัสดีจ้ายังไม่เป็น
こうやって教えてくれるならね。かわいいけど。พ่อถ่ายรูปหน่อย
แล้วถ่าย
หนึ่งสอง
เอา <laughs> หันหน้ามาหันหน้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนึ่งไม่เป็นไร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 ได้โยบ ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะแม่ตายจ้าก่อนแม่ตายจ้าก่อน
ถอยใจถอย
แม่ตายจ้าก่อนไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พ่อ
หันหน้ามา
มองโอเคหนึ่งสองสามいいね
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานพ่อใหญ่เสมเจ้าเป็นหลักฐาน <laughs> พูดอะพูดอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยากขี่พ่ออย่างเดียวเลย
เอาใส่
เอาใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูดเออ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 
あー、なんか昔からこうやって遊んでたよな。
เต้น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 
ゲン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 
ค่อยๆฝึกไปเรื่อย
が、แล้วก็ตึ๊ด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 เนาะ
เออหมุนหมุนหมุน
ตอนหมุนหมุนต้องหมุนหมุน
หมุน หมุนฮูลาฮูป ไม่ถึง <laughs> โอเค
แม่สวัสดี แม่ตาสบายดีไหม
สบายดีไหมแม่ตายสบายดีค่ะ จ้าก่อนลูกจ้าสวย เสียงก่อนเสียงเสียงเสียงก่อน เอ้
もうすごい。これでは
มัมมัม อ้ามเล่นเหนื่อยแล้วก็มัมมัม พี่ได้แตงโมกล้วยมาฝากด้วยนะคะ
แต่พวก
น่ารักมากๆเลยค่ะคิดถึงก็เลยมาหา นี่ถ้ามีของกินเราเป็นมิตรกันได้ <laughs> จับได
โอ้
โอ้
ตกใจเหรอไม่เอาเหรอ
<laughs>
กิน
โค
กินมันใหญ่มันเลยเอาเข้าปากมันหักมันเลย หล่นแล้วให้แม่
นี่ผ่านไม่ได้แตงโมของโปรด
โตหัก เข้าปากเล็ก
กินแบบบ่เอามือออกจากใหม่เด้เดี๋ยวนี้
ที่ไหนชอบ
อะไรนะ
ทำให้ที่ไหนครูว่าชอบครูว่ารู้ว่าชอบจมูกหรือ 何かอยากทำให้
อ๋อที่ไหนก็ชอบ
อ๋อที่ไหนเขาชอบอยากจับ
ที่ไหนที่ไหนก็ชอบ
ที่ลำตัวบอกเขาชอบเนี่ยเขาชอบจับชอบรูป
ตรงนี้เลยเขาชอบถ้าเราจับหัวมันถ้าจับหัวก็จะ
สะบัด
ถ้าจับเนี่ยสะบัดจับนี้ได้ก็จับ
จับได้ เช็คแฮนเช็คแฮน เช็คแฮนเช็คแฮนเออ เก่งเก่งเก่งโอ้จะดึงพี่เข้าไปเล่นด้วยแล้ว
โอ้
<laughs> นานนานนะ เล่นไปเล่นมาจิเคาะหัวได้บัดนี้ <laughs> อยากเล่นค่ะเด็กน้อย
อยากเล่นเนาะ
เขาไม่รู้ว่าแรงเขาเยอะกว่าเรา
อืม
เขาทำเบาๆแต่ว่าเราเก็บ <laughs> ใช่ค่ะ
เนาะเขาทำเบาๆเนาะ เข้าใจเข้าใจ
ว่าแรงเขาเยอะ
ก็อันนี้ก็บู
<laughs> ดึงไง
ดึงก็โอ้
แล้วมันตาจับเนี่ย
ไปไหมไปเที่ยวกับพี่ๆไหม ไปไหม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อยากจับจับ
อยากจับเลย นั่นนั่นนั่น
อืม
อยากเข้าไปเล่นด้วย
อะไรนะ
ตั้งไว้ตั้งไว้เลย
อุ้ยสั่งรุดสั่งรุด นะโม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 